นี่คือพอเลยแหละอะไรทีนีี้อ็เตแงครับคเอว่าูงวตมาณสาอยิบสมบานเก็สร้อาบทนงตอนนีตรนี้ก็มาแล้วนะะครนเีทวีดีโอนี้จะ็นความาเท่านั้นน้องๆหนูๆอายุน้อยกว่าส8ปปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีจ้ากบมาเพบกับฟิล์มอย่างเชิดเยลยเด้อเดวันนี้มีเคม็ดีๆมาแนะนำนะจ้าพี่สาวกรอบนั่นเองนะจ้าสุปกรอบเด้อเออพังเข้มามา1,500บาทนะตกได้เป็น60บมาหมุนสัก10หมุนไม่รู้ไปกำไรน้องๆปะเนาะว่าสิได้กำมันดนะจ้าเออถ้าได้กำมัดก็ไม่เป็นไรก็ทำใจลูกพี่ขอกำไรหน่อยเถอะไม่อยากได้กำมัดน,นะจ๊ะ ว่าไงต่อลูกพีดอกนี้ขอหน่อยลูกพีขอหน่อยเถอะอยากได้กาไรนะยจ้าไม่อยากได้กาหมัดเอเออ,เอ,อค่อยขอกําไรได้บ่นี่ยังไงดอกน,อนี้มาสวยสวยดอกเดียวรู้เรื่องสี่รอยเก้าสิบแปดบาทดอกเดียวรู้เรื่องแตกกระเบงแตกเออมาจ้าคุณเอาหน่อยอะไรจะจ่าย นี้โอเคมาดิสามกบาทคุณสี 4, ปึ๊กหนึ่งร้อยสิบสี่บาทจ้ะอันนี้ห้าร้อยสี่บาทนะจ้าก็ถือว่าสวยนี่หกร้อยหกสิบบาทหวานเจี๊ยบตัวเอมาหน่อยยังไงดอกนี้ต่อสิบมาเก้าบาทว่าไงไ้ต่อลูกี่นี่ชเคมาสิบสองบาทยังไงอ้าหกสิบบาทสวยโอ้โหไม่จ่ายว่ะลูกี้เอ้ย เคมาสิบสองบาทนะจ๊ะลูกพี่จ่ายว่างให้ต่อจ้าทีนี้อันนี้สีสิบแปดบาทเด้อถือว่าได้อยู่แหละนี่คุณสามไอเขารู้ไปนี้กำไลนอนหนอในจ้าหรือไม่ธรรมดาวะ่ะใค้มาอีกแล้วสิบสองบาทเดอ้อว่าไงต่อลูกพี่นี้สามสิบาทวะ่ะถือว่าโสย มาสิบสองบาทยังไงต่อลูกพี่อันนี้หกบาทละซานต่อคุณเอาหน่อยทีนี้วางไงต่อจากลูกพี่คุณสามเออยยังไงโอ้โหไม่จ่ายแล้ววาซ่านมารอบนี้ขออีกสักสิบหมุนสามสิบหมุนเลยมาให้เขารู้ไปว่าสีได้กาไรบอหรือว่าสีได้กำไรนะจ๊าม,มากแล้วสามบาทว่าไงต่อลูกพี่ ยังไงเออนี่มาไม่จ่ายเลยดีครับโอ้โหค่อยจ่ายว่ะโอเคมายังไงดอกนี้อันนี้มาคุณ้้เจ็ดสิบบาทถือว่าสวยอันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้โหกำไรหน,น่หนอครับดอกเดียวรู้เรื่องอะดอกเดียวรู้เรื่องครับลูกพี่ขออีกหน่อยมาสามสิบห้าบาทว่าไงต่อจะ้ะ เออให้เขารู้ไปว่ามันไม่ใช่ครับยังไงขอหน่อยอันนี้คุณสี่ปากบรายหนึ่งร้อยสิบสองบาทสวยยังไงต่อเต็มกระดาษหน่อยด้ตบกอบมาสามสิบห้าบาทต่อไว้จ่ายทีนี้จะได้เท่าไร่เออหมวกมา คนสามปับขห้สามร้อยสาม้าบาทเด้อถือว่าสวยนะจ๊ะนี่ใจกำไรว่ะไม่มีกมําหัดยังไงลูกพี่ขอหน่อยไปขอกำไรหน่อยเด้อไปไปอยากได้กําหัดเด้ออย่าไหลแบบนี้เลย ขอร้องแหละอย่าไหลแบบนี้เลย,มา,ายาาม,ลลมายี่สบบาทยังไงก็ถือว่าได้กาไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะพังว่ามาแค่พันกว่ามั้งแต่ตอนนี้ังได้มาจะสามพันกว่าแล้วอ่ะเออคนสามอันนี้นี่หนึ่งร้อยห้าบาทตัวเคโอ้โหถ้าตัวเคลงแถวสองนี่คือหวานเกียบอะแต่เขาไม่ลงอะดีครับลูกพี่อันนี้ยี่แปบบาทวางงต่อเออนี่แหละตัวก๊อปมาอะไรมาสิบ นี่คุณสามมาพาย42บาทกระจ้นสิบเต็มแผง56บาทในจ้าลูกพี่ยังไงเออเจมาอ,อันนี้เ148บาทถือว่าสวยปั๊บาข้าให้นี่504บาทนะฟีสปินเข้าหน่อยโอ้โหปากเรานี่คือโชคลาภมากลงอีกดิฟีสปินอ่ะอันนี้ มาคูณสามปึ้งนี้สองร้อยสิบบาทปีลงเถอขอแหละนอนแล้วมันไม่ลงมาเจ็ดสิบาทวะใค่ต่อดอกนี้ตัวเพลงไม่ค่อยจ่ายเลยนะลูกพี่นะมาขอสักห้าพันขอสักห้าพันี่คือพอเลยแหละเท่าไรทีนี้ นี้เอเต็มแผงครับถือว่าสวยดอกนี้หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบาทนะจ๊ะเออคุณเจดมาสี่สิบเก้าบาทว่างไงต่อลพี่ดอกนี้ก้อนโตมาแล้วครับดอกนี้พอเลยกําไรนอนหน่อยหนึ่งพันสี่ร้อยกว่านลจ๊ะเออกําไรนอนนอแล้วนะลูกพี่นะต่อเพลงจ่ายดีค่ะได้กําไรมาเยอะแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวก็ก็ต้องขอตัวไปถอนตางก่อนนะพี่นะเออ,เ,อ,อ,เ,อเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวราก,ก่อนแล้วปะ ได้กำไรมาขนาดนี้แล้ววะไม้ยี่แปดบาทสวยอันนี้คิดดูหนึ่งพันอะเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ้าบ๊ายบายจ้าดู